คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ BLESSING Station สถานีแห่งพระพร คุณผู้ฟังจะได้สัมผัสการไตร่ตรองชีวิตตามพระวรสารที่เรียบง่าย ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง โดยบาทหลวงชวริตสาสาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าทางพอดแคสต์สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย พระวาจานี้เป็นหลักคำสอน เป็นหลักชีวิต หลักคิด หลักปัญญา สามารถฟังได้ทุกวัย ทุกความเชื่อ เพราะเป็นแนวทางเกื้อหนุนชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคน วันนี้เรากำลังอยู่ในสัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา ปี A เราจะได้รับฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ พระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ เป็นตอนที่พระเยซูเจ้ากล่าวถึงอาณาจักรสวรรค์ พระองค์ประณามคนร่วมสมัย ตำหนิคนมีโอกาส รับรู้เรียนรู้ แต่ไม่สนใจ ปล่อยโอกาสไม่เห็นคุณค่าของโอกาสที่ได้รับโดยพระองค์ตรัสว่า พวกเราเป่าขลุ่ย พวกเจ้าก็ไม่เต้นรำ พวกเราร้องเพลงโศกเศร้า พวกเจ้าก็ไม่ร่ำไห้ และเมื่อคนเก่ง คนฉลาดเมินเฉยต่อข่าวดี คำสอนของพระองค์ ดังนั้น ข่าวดีดังกล่าว จึงตกแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย ดังในพระวาจาของพระเจ้าวันนี้ คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้มาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญแมทธิว บทที่ 11 ข้อ 25 ถึง 30 ซึ่งนักพระคัมภีร์ถือว่าประโยคในพระวรสารตอนนี้เป็นเสมือนไข่มุกแห่งพระวรสารเลยทีเดียว ที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาพบเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อนพระองค์มีพระประสงค์ให้เราทุกคนได้ไตร่ตรองชีวิตว่า แก่นแท้ของชีวิตคือการลด ละเลิก หรือสละ ไม่ใช่การนำเข้าขยะต่างๆมาในชีวิต และนักบุญเปาโลอัครสาวกได้สอนเตือนด้วยในจดหมายถึงชาวโรม บทที่ 8 ข้อ 9 ไม่ให้ผู้คนดำเนินชีวิตตามธรรมชาติฝ่ายต่ำ แต่ให้ดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้าที่สูงส่ง การใช้ชีวิตฝ่ายต่ำที่ทำให้ชีวิตประจำวันของเราหนักและเป็นทุกข์ที่นักบุญเปาโลกล่าวถึงนั้น คือ พฤติกรรมต่างๆที่ไม่สอดคล้องกับหลักธรรมเช่น ความโลภความเห็นแก่ตัวการทุจริต การลักขโมยความอกตัญญูเกเรทะเลาะวิวาทความโกรธความฉุนเฉียวการผูกใจเจ็บ ความแค้นการโกหกการพูดนินทาการผิดประเวณีมุ่งหาวัตถุบำรุงบำเรอกามการเสพติดลาภยศสรรเสริญหรือการแสวงหาช่องทางเพื่อที่จะมีอำนาจครอบงำผู้อื่นเป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ คำสอนของพี่น้องชาวพุทธ ก็สอนให้ศาสนิกนั้นได้ปล่อยวางผ่อนคลายชีวิตด้วยการปฏิบัติตัว วางให้ลงปลงให้เป็นเย็นให้ได้ เพิ่มความสุขด้วยการขจัดทุกข์การปล่อยวางทำให้ไม่หนัก ไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ไม่ร้อน ซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าอุเบกขา คือการวางเฉย การรักษาใจให้นิ่งได้ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดจากอายตนะทั้งหก ได้แก่ หูตาจมูกลิ้นกายใจ ทั้งพระพุทธเจ้าและพระเยซูเจ้า พระองค์สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่เหนื่อยไม่หนัก ไม่ทุกข์ ไม่ร้อน โดยพระเยซูเจ้าตรัสว่า จิตใจของท่านจะได้รับการพักผ่อน ซึ่งหมายความว่า ทุกคนนั้นมีความสุขอยู่ในพระองค์ ท่านผู้ฟังครับ สภาพชีวิตของพวกเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วจะพบว่า 1. หลายคนมักแสวงหาความทุกข์ความเครียดเข้ามาในชีวิตของตัวเอง ทำให้ชีวิตนั้นหนัก มีภาระ เช่นแสวงหาเข้ากลุ่มนินทาผู้อื่น นินทาเจ้านายหรือหัวหน้า หรือเข้ากลุ่มข่าวลือ แสวงหาการดื่มเที่ยวเสเพลเสียการเสียงาน เครียดเพราะลุ้นเกี่ยวกับการเมืองของไทยหรือไม่ยอมก้มหัวให้ใครต้องชนะเท่านั้นเป็นต้น 2. หลายคนเปิดรับพฤติกรรมฝ่ายต่ำเข้ามาในชีวิต คนกลุ่มนี้ ไม่ได้เที่ยวเสาะหา แต่ไม่ยอมปฏิเสธหรือต่อต้าน ปล่อยให้ตัวเองนั้น เป็นแหล่งสะสมพลังลบไว้ทีละเล็กทีละน้อย เพื่อรอวันระเบิด เก็บไว้ในใจ ในสมองในความรู้สึก และรอวันพร้อมบวกนี่แหละคือทุกข์หนัก ท่านผู้ฟังครับ เราจะมีแนวทางปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างไร สัปดาห์นี้ขอเสนอ2ข้อ ข้อแรก จงมองทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราเป็นพลังบวกเสมอ เป็นแสงสว่าง เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดาของชีวิต เป็นแรงบันดาลใจในชีวิต ที่ทำให้เราเข้มแข็งและเติบโตขึ้น 2. จงหลีกเลี่ยงการพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบ่นนินทาคนในครอบครัวของตัวเองให้ผู้อื่นรับฟัง นี่แหละครับท่านผู้ฟังก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ